เขียนแบบนี้แล้วคุณครูเขาไม่ว่าเหรออ้อม
ไม่นี่คะ แล้วหนูได้เป็นตัวแทนห้องไปประกวดอ่านเรียงความด้วยนะแม่ แต่หนูกลัวตื่นเต้นจัง งั้นเดี๋ยวหนูซ้อมอ่านให้แม่ฟังก่อนนะ เรียงความเรื่องบ้านเกิดของฉัน
สุดยอดเรียงความเก่งมากลูกไป
บ้านเกิดของฉันอยู่ในคุก แม่ของฉันมีเรื่องจำเป็นที่ต้องพาฉันไปคลอดที่นั่น บ้านเกิดของฉันไม่มีอะไรสวยงามเท่าไหร่ ไม่ใช่ที่น่าท่องเที่ยวเหมือนบ้านเกิดใครๆ แต่ฉันก็มีเรื่องให้อวดได้เหมือนกัน
คออักเสบนะ ขอดูหน่อย ดีค่ะคุณหมอ นั้นเลย
บ้านเกิดของฉันมีพยาบาลคอยดูแลตั้งแต่เกิด มีพี่เลี้ยงอีกหลายคนที่ไม่ต้องเสียเงินจ้าง มีญาติผู้ใหญ่ใจดีช่วยเลี้ยง แม่ยังบอกว่าถ้าอยู่ข้างนอกไม่รู้จะมีใครช่วยเลี้ยงได้แบบนี้หรือเปล่า และที่สำคัญ ฉันได้อยู่ในอ้อมกอดของแม่ และได้ชื่อว่า อ้อมใจ หลายคนมองคุกเป็นที่ไม่ดี และไม่ยอมรับ
ฟางมานี่ลูก แม่บอกกี่ทีแล้วว่าอย่าไปเล่นกับเขา ไปกลับบ้าน
อ้อม หนูต้องเป็นเด็กดีนะคะ หนูก็เห็นใช่ไหมว่าแม่เป็นยังไงอะต่อไปหนูจะได้ไม่ต้องมาอยู่ในคุกเหมือนแม่ สัญญากัน
หลายคนมองคุกเป็นที่ไม่ดีและไม่ยอมรับ แต่ฉันก็ได้บทเรียนที่ดีมากมายจากในนั้น ว่าถึงเกิดในคุก แต่ฉันก็เป็นคนดีได้
ฉันออกจากคุกตั้งแต่2 ขวบ แต่ทุกวันนี้ก็ได้เจอแม่เดือนละครั้ง เพราะชีวิตฉันเริ่มที่นี่ ครอบครัวฉันอยู่ในนี้ ฉันดีใจทุกครั้งที่ได้กลับมาบ้านเกิด ที่ซึ่งทุกคนเรียกว่า คุก แต่สำหรับฉัน ที่นี่คือบ้าน บ้านที่ให้โอกาสแม่กับฉัน บ้านที่ยังมีความอบอุ่น มีความหวัง ขอบคุณค่ะ
อีกไม่กี่วัน ฉันก็จะเกษียณอายุราชการตัวเอง ที่ทำหน้าที่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์มานานกว่า 35 ปี เหลือเชื่อนะ ว่าคนที่ฉันใช้เวลาด้วยมานานมากกว่าครึ่งชีวิตคือคนในคุก คนเหล่านี้ทุกคนมีตัวเลขจำนวนหนึ่งที่สำคัญมาก มันเป็นตัวเลขที่พวกเขาอยากจะนับถอยหลังให้เหลือน้อยที่สุด เพราะมันคือตัวเลขจำนวนวันที่พวกเขาจะได้พ้นไปจากคุก ยายพร เหลือเวลา 5,475 วัน ฉันได้เจอยายพรเมื่อ 10 ปีก่อน เรามีเวลาได้คุยกันบ่อยๆ วันแล้ววันเล่า สิ่งที่ทำให้ฉันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกคือ แกมาอยู่ตรงนี้ โดยที่ไม่ได้เป็นคนทำ
ไอ้ยอดท่องมา เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเข้าไปเลยได้ ยายผมมีหมายค้นขอตรวจค้นในบ้าน ยายพูดความจริงกับผมมาโทษหนักมันจะได้เป็นเบานะยายแล้วตอนนี้ลูกยายอยู่ที่ไหนลูกชายของยาย
แกอาจจะผิดที่เลี้ยงลูกมาไม่ดี เมื่อต้องเจอเหตุการณ์ในวันนั้น แกต้องเลือก ระหว่างชีวิตตัวเองกับชีวิตลูกชาย สุดท้าย เราก็ได้คนที่พลาดพลั้ง คนที่รู้เท่าไม่ถึงการ คนที่จิตใจอ่อนแอเอามาเก็บไว้ในนี้ เพียงเพราะเชื่อว่า นี่คือหนทางที่จะทำให้สังคมภายนอกปลอดภัย
คุณคะ เห็นเขากำลังแก้กฎหมายยาบ้าจริงเหรอคะ เห็นเด็กๆบอกญาติดูในข่าวมานะคะ
เรื่องที่ยายพรถาม ยังอยู่ระหว่างการร่างประมวลกฎหมายยาเสพติด
คุณคะ ยายจะมีโอกาสได้ออกไปไหมคะ
ฉันไม่รู้ว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่ายายพรจะได้ผลจากมันไหม และที่สำคัญ ฉันไม่รู้ว่า
แม่คะแม่ ยายพรแย่แล้วค่ะ
ยายพรเป็นยังไงบ้าง ยายพรเข้มแข็งไว้นะ แม้ไม่พูดออกมา ฉันก็รู้ว่าแกจะถามอะไร
คุณคะ ยายจะมีโอกาสได้ออกไปไหมคะ
ฉันก็อยากเห็นประมวลกฎหมายยาเสพติดผ่านในช่วงชีวิตของแก ถ้าฉันสอบสวนเรารัดกุมพอ ถ้ากระบวนการยุติธรรมของเราละเอียดกว่านี้ ถ้าเราไม่จองจำบั้นปลายสุดท้ายของยายไว้นานขนาดนี้ ความหวังของยายคงไม่ต้องริบหรี่ไปพร้อมกับลมหายใจที่โรยริน วินาทีนี้ ยายแกคงรู้ผ่านแววตาของฉัน ว่าไร้ซึ่งคำตอบใดๆ
แม่
กลับมาแล้วแม่ แม่เป็นไงบ้าง แม่กินข้าวกินปลายัง คิดถึงแม่ที่สุดเลย
จากภาพการทำงานที่ขยันขันแข็ง และกำลังใจที่เปี่ยมล้น หากไม่บอกคงจะไม่ทราบเลยใช่ไหมครับว่าคนกลุ่มนี้เคยติดคุกมาก่อน สังคมมักตีตราว่าคนกลุ่มนี้น่ากลัวและเชื่อใจได้ยาก มากไปกว่านั้นยังต้องระวังว่าคนกลุ่มนี้จะกลับมาทำผิดซ้ำอีก
จากการสอบสวนการก่อเหตุครั้งนี้ บางคนมีประวัติเคยจำคุกมาก่อน และบางคนเพิ่งพ้นโทษออกมาก่อเหตุทำความผิดซ้ำ
แต่เห็นว่าเนตนี่เป็นเด็กที่ดี ไปอยู่ในคุกในตารางมาก็คงได้รับการปรับปรุงนิสัยมา ก็จองตัวไว้เลยตอนอยู่ในคุกว่าถ้าออกมายังไม่ต้องไปอยู่ไหนนะเพราะผมมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของเขาอะคนเรามีโอกาสทำผิดได้ทำผิดไปแล้วเนี่ยยอมรับความผิดสังคมก็ควรให้โอกาสเขาแก้ตัว คิดว่าเด็กคนนี้คงไม่กลับไปทำอย่างเก่าอีก ผมยังคิดว่าดีกว่าเก่าอีกซ้ำไปที่ได้ไปอบรมบ่มนิสัยในคุกมานะ
วินาทีที่พี่รู้ว่าเล้งเดี๋ยวเข้าเรือนจำเล้งเป็นคนโทรบอกพี่
เขาร้องไห้แล้วก็บอกว่าพี่ ถ้าผมเชื่อพี่ ผมคงไม่ต้องอยู่ตรงนี้ พี่ผมโดนจับ
พี่ก็จะบอกเล้งเล้งต้องอดทนเล้งต้องเรียนรู้ให้มากที่สุดเล้งอย่าคิดว่ามันเป็นความชั่วร้ายของชีวิตผิดพลาดเข้าไปแล้วอย่าให้มันเป็นแผลแต่ให้มันเป็นผลดีกลับมาว่าเล้งจะทำยังไงกับมันแล้วพี่มีโอกาสได้รู้จักญาติเขาคนนึงแต่เขาเกลียดเล้งคือเขารู้สึกว่าเล้งเป็นตัวไม่ดีสำหรับ นามสกุลนี้พี่ก็เลยคิดว่าในเมื่อญาติคุณไม่ช่วยเรามีโอกาสที่จะช่วยได้พี่อยากให้โอกาสเล้ง การให้โอกาสคนมันเป็นความยิ่งใหญ่ขนาดไหนเมื่อวันหนึ่งเราได้เห็นเขาประสบความสำเร็จจากโอกาสเล็กๆน้อยๆที่เราให้เขา
เพชรให้โอกาสกับคนที่พ้นโทษออกมาก็ประมาณ7 ปีอย่างต่ำแล้วเพราะว่าตอนนั้นเราทำด้านกฎหมายเราก็ได้สัมผัสกับคนพวกนี้อยากให้คนข้างในมีความสุขมีกำลังใจ หนูก็ซื้อหนังสือเข้าไปให้เรียนตัดเย็บก็เป็นคนส่งได้ส่งอุปกรณ์ตัดเย็บทุกอย่างเข้าไปแล้วก็เปิดคอร์สตัดเย็บ1 เดือนทุกคนจะมีการเรียนหมดเลยมีเกียรติบัตรมีอะไรให้ทำเรื่องเปิดคอร์สเสริมสวยมีเรียนทำผมทำสีผมต่อเล็บ paint เล็บทำไมให้ที่พักอาศัยกับพวกน้องๆก็ทำเป็นที่แรกรับให้เขารู้สึกอุ่นใจว่าออกมาจะไม่ต้องลำบากการหาที่อยู่หรือว่าหาค่าเดินทางในการที่จะกลับบ้านใครจะสูงจะต่ำมาจากไหนแต่มีโอกาสพลาดพลั้งกันได้ทุกคนผิดพลาดกันได้พลาดพลั้งกันได้บางทีด้วยความประมาทก็ได้เข้าไปอยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่สถานะเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่สถานะเดียวกันแล้วก็ไม่ควรดูถูกกัน
ผู้ต้องขังทั่วประเทศกว่า 300,000 ชีวิต หากเรา 60 ล้านคนร่วมกันส่งต่อกำลังใจให้กับคนกลุ่มนี้ นั่นจะเป็นความหวังที่จะฟื้นฟูและเยียวยาผู้ที่เคยทำผิดพลาด ดังโครงการกำลังใจที่พยายามเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย โดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาได้ทรงน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาปรับใช้กับโครงการเรือนจำชั่วคราว
คือได้เข้าร่วมโครงการก็รู้สึกดีใจมาก เราก็คิดว่ามันคงไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ก็คือแค่เราได้กลับบ้านไว พอเราได้มาสัมผัสได้มาคลุกคลีจริงๆ ก็ทำให้ผมรู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยเรากลับชอบมาได้นะทำไร่ทำสวนปลูกผักพืชผักสวนครัวกินเอง ผมว่ามันมีประโยชน์มากครับ มันทำให้เราแบบมีภูมิคุ้มกันนะพี่ มันทำให้เรามีความอดทน แล้วพอเรากลับออกมาสู่โลกภายนอกเนี่ย พอมาเจองานพวกนี้เราจะบอกได้คำเดียวเลยว่ามันขี้ๆมากครับ ผมรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนนะครับ ได้ทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันผิดจริง เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ที่ผมได้เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่ง ที่ได้รับการถ่ายทอดศาสตร์พระราชา และผมสัญญาว่าผมจะเป็นคนดีครับ
เศรษฐกิจพอเพียงครับ ทำปุ๋ยหมักปลูกผักอย่างเงี้ยครับเลี้ยง งัวเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยครับได้ความรู้นักอยู่ครับเปิ้นมาอบรมอย่างหลายอย่างขอขอบคุณที่มีโครงการกำลังใจนะครับรู้สึกดีใจครับเปิ้นว่า ยอมรับเฮานะครับเฮาเปลี่ยนความคิดคนอื่นมาได้เปลี่ยนความคิดคนอื่นมันยากครับ เราต้องเปลี่ยนความคิดตัวเองโชว์ความดีให้เปิ้นเห็นแล้วทุกอย่างก็จะดีเองครับ โอกาสดีๆก็จะเข้ามาเหมือนทุกวันนี้แกก็ให้โอกาสผมก็ตั้งใจทำงานนะครับ เพื่อที่จะเอาเงินไป เลี้ยงพ่อแม่ครับ
พลังแห่งความมุ่งมั่นเหล่านี้เกิดขึ้นได้จากการร่วมมือจากทุกภาคส่วน การเข้ามาคลุกคลี การถอดบทเรียน หาหนทางที่จะช่วยเหลือคนพ้นโทษ ให้กลับคืนสู่สังคมในทางที่ดีขึ้น เราอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงจากจุดเล็กๆ ในจิตใจของคนได้ เมื่อคนของเราพร้อม เขาก็ต้องการความพร้อมจากสังคมที่จะอ้าแขนต้อนรับพวกเขา มอบความไว้วางใจ ดั่งเทวดาและนางฟ้าบนดิน ดั่งเท่าแก่และพี่อ้อย หรือแม้กระทั่งเพชร
เป็นนางฟ้าบนดินของเพื่อนๆหรือเปล่า หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นชื่อที่เพื่อนๆตั้งให้ แต่ว่า ประสบการณ์ที่เราเคยอยู่ข้างในกับพื้นฐานครอบครัวที่เราอาจจะมีมากกว่าเพื่อนๆ พอเราได้อยู่ข้างในปุ๊บเราก็ได้รับรู้ถึงความรู้สึกของคนอื่น มีความทุกข์อะไรกันบ้าง ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ข้อแรกก็จะเป็นเรื่องครอบครัว ครอบครัวจะยังอยู่ครบเหมือนเดิมไหม สมบูรณ์เหมือนที่เคยก่อนเข้ามาไหม ข้อ 2 เมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน ถ้าออกไปปุ๊บจะใช้ชีวิตยังไง ทุกคนกังวลเรื่องโอกาสของการใช้ชีวิตข้างนอก กำลังใจสำคัญมากค่ะ หนูก็อยากมีส่วนช่วยให้คนที่คนอื่นมองว่าเป็นคนไม่ดี เป็นภาระของสังคมอะ อยากช่วยตรงนั้นให้กลับมาเป็นคนดีสู่สังคม เหมือนคอนเซปต์ที่ว่าคืนคนดีสู่สังคมไทยสำเร็จ อันนี้ก็เป็นการช่วยพ่อได้อีกแบบหนึ่ง
และวันนี้สถานะนำหน้าชื่อของเพชร จากนย.กลับมาเป็นนส.เหมือนเดิม เพชรเม็ดนี้มีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือเพื่อนผู้ต้องขังต่อไป แล้วคุณล่ะครับ พร้อมหรือยังที่จะเปิดใจ